สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะประจำเดือนธันวาคม 2564 ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะและสำหรับท่านนะจ๊ะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะง่ายๆค่ะเพียงคุณกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะเราลองมาดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยนะชาวตุลตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างเก๋ว่าจริงๆแล้วด้วยพลังงานของคนตุลนะคะชาวราศีตุลเนี่ยเก๋ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวของความรักนะ เป็นได้ไพ่ King of Cup นะคะแล้วก็ยังมีไพ่ Ace of Cup ด้วยก็ต้องบอกว่านะคุณพร้อมนะคะเวลาคุณมีความรักเนี่ยคุณก็จะพร้อมที่จะมอบในเรื่องราวของความรักนะคะความปรารถนาดีนะคะอารมณ์ความรู้สึกที่ดีๆนะคะให้กับคนที่คุณรักนะคะให้กับคู่ของคุณนะคะให้กับคนที่มีใจด้วยนะแล้วคนที่คุณพบเจอเนี่ยต้องบอกว่าคนที่คุณพบเจอนะคะที่คุณได้คบหาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเหมือนกับ ไพ่หกถ้วยมันเป็นความคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เก่าก่อนนะคุณคิดว่าคนที่คุณได้เจอคนคนนี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็น twin flame ของคุณนะคะเป็น soulmate ของคุณนะคะที่คุณเหมือนกับได้มาพบเจอกันนะแล้วมันก็เหมือนกับมันเป็นอะไรที่ดีที่เราได้มาอยู่คู่กันนะคะได้มาเจอกันนะเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาในความรู้สึกที่เห็นนะคะมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเจอคู่ match ของคุณแล้วคนนี้ต้องเป็นอะไรที่ใช่และที่ดีที่สุดนะ แต่พอมันห่างเหินกันไปไม่ว่าจะเกิดในเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีความคุณก็จะคิดถึงอยู่ตลอดเวลามีความคิดถึงนะคะถือบางครั้งในความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะมีทั้งทุกข์และสุขผสมกันแต่ถ้าต้องห่างกันไปหรืออะไรกันไปเนี่ยคุณก็ ยังคิดถึงเขาอยู่มากๆนะคะแล้วก็เหมือนกับจะคอยนะคะเฝ้าดูเฝ้าติดตามนะคะในเรื่องราวของเขาเพราะทำไมถึงพูดอย่างนี้มันมีสถานการณ์ที่เหมือนกับมันมีเหตุการณ์ที่ต้องมีการห่างแยกแล้วก็นิ่งกันไปค่ะนะ เหมือนกับ ถึงห่างอะไรกันไปแต่ความรู้สึกของคุณเองก็ไม่ ได้ลืมเขาออกไปจากความทรงจำนะคะถึงตัวคุณเองก็จะพยายามไปโฟกัสในเรื่องราวอื่นของชีวิตนะคะแต่ก็อยู่ตรงนี้ก็มีจุดนี้อยู่ในความทรงจำของคุณอยู่ด้วยค่ะ พลังงานเดือนนี้นะคะมีไพ่ถ้วยเกิดขึ้นมากมายนะคะในเดือนนี้ชาวตุลนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำนะคะพลังงานคนธาตุน้ำโดดเด่นมากเลยนะราศีกรกฎนะคะราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนค่ะ คือเวลาต้องบอกก่อนนะคะว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยด้วยพลังงานของไพ่10ดาบนะมันอาจจะมีช่วงเวลาของการเขาเรียกว่าพักเบรกนะคะช่วงนี้เองสถานการณ์ของคุณเหมือนคุณอาจจะมีเรื่องราวของการพักเบรกนะสถานการณ์แห่งการ หยุดอะไรบางอย่างนะคะหยุด stop พักเบรกความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับมันอาจจะมีเหตุการณ์ยุ่งยากอะไรผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบช่วงนี้มันอาจจะมีไพ่ที่ต้องห่างกันไปนะคะหรือว่าหยุดก่อนพักก่อนนะจบกันไปก่อนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าไพ่พลังงานของไพ่6ถ้วยมันก็ยังมีพลังงานของความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะ ไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์จบจากแยกหรือเลิกไปหรือบางคนอาจจะเป็นการพักเบรกชั่วคราวหรือเป็นการห่างเพื่อให้คิดห่างเพื่อถามใจตัวเองอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ลึกๆคุณเองก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะคุณเองก็เหมือนกับอยากให้มันมีพลังงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะหมายถึงว่าใหม่ๆกับคนเก่านี่แหละแต่เหมือนอยากจะให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนี่คือความรู้สึกของคุณแบบแอบหวังไว้ลึกๆนะถึงคุณอาจจะไม่ได้บอกใครไม่ได้กล่าวอะไรกับใครไปก็แล้วแต่ค่ะ เพราะที่มันทำไมถึงเก๋ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าในสถานการณ์ที่เป็นในเรื่องราวของอดีตของคุณกับเขาคนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของสองถ้วยนะคะคุณขาก็ต้องบอกว่ามันมีอะไรที่ มันเป็นความรักที่มันมีความสุขนะคะมันมีความชุ่มชื่นหัวใจนะคะที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวของความที่เราเหมือนเต็มเปี่ยมกันไปด้วยความรักอะค่ะอาจจะมีการดูแลการ take care กันนะคะที่สำคัญที่สุดก็อาจจะติดต่อสื่อสารดูแลกันไม่ได้ห่างนะคะ มันเหมือนกับมันเคยเป็นคู่กันมาตลอดอะ เมื่อพอมันจบหรือมันนิ่งไปหรือเงียบไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ มันขาดหายอะไรไปบางอย่างนะ มีไพ่ Temperance ขึ้นนะคะเกี่ยวว่าต่างฝ่ายนะไพ่ลักษณะแบบ Temperance เนี่ยต่างฝ่ายนะคะเหมือนต่างรอนะอาจจะรออะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้หรือเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายนะคะทั้งคุณและเขาอาจจะพยายามกลับไปปรับ balance สมดุลตัวตนของคุณเองนะคะ พยายามจะไปทำตัวให้ตัวเองมีความสุขนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับอยากนะอยากมากๆเลยค่ะในใจเนี่ยคิดมากๆว่าอยากจะให้มีการพูดกันนะคะมีความปรับความเข้าใจกันนะ อยากจะให้มันเหมือนคิดนะคะว่าอยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะให้มีการสื่อสารกันมากขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหาบทสรุปที่ดีนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับมันได้แค่คิดนะก็ยังไม่ได้ action อะไรกันไปสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เห็นนะมี5ถ้วยนะคะทิ้งร่องรอยความเหงาความเศร้าไว้เลยทีเดียวนะ คิดถึงแต่เรื่องราวของอดีตนะคะอาจจะทั้งคู่แอบคิดถึงกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่คิดถึงมากกว่านะ มันก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำดีๆนะคะอยากจะกลับไปพูดคุยกันให้มันมีความสุขนะคะ แต่ถามว่าชีวิตในปัจจุบันนี้มันโอเคไหมมันก็โอเคนะแต่ว่ามันก็ยังเหงาอยู่ดีละค่ะยังคิดถึงกันอยู่นะ เพราะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณวาดหวังสิ่งดีๆร่วมกันไว้มากมายนะคะไพ่สี่ไม้เนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามีจุดเชื่อมโยงของจิตใจนะคะเชื่อมโยงของความรู้สึกนะคะมันเป็นพลังงานของความว่าคุณได้เจอคู่ที่น่าจะเป็นคู่ที่ใช่แล้วสำหรับทั้งคุณและเขามีความคิดตรงนี้คล้ายกันโดยเฉพาะคุณคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการได้คุยกันในเรื่องราวของอนาคตร่วมกันก็อาจจะแพลนทำอะไรร่วมกันนะคะหรืออาจจะคุยกันในเรื่องราวของการขยับขยายความสัมพันธ์แม้กระทั่งไปถึงวางแผนเป้าหมายอาจจะเป็นเรื่องราวของการมั่นหมายแต่งงานกันไว้นะอาจจะมีการพูดกันคุยกันไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ แต่ก็ ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นในเรื่องราวของความรักค่ะ และลึกๆแล้วคุณก็คิดว่า แอบคิดเสมอว่ามันน่าจะมีจุดที่เราจะน่าจะดีกันได้นะคะมันน่าจะดีกันได้นะแล้วก็เหมือนพยายามนะคะหาหนทางหาช่องทางนะคะบอกแล้วไพ่ Temperance ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเหมือนคิดนะคุณเองอาจจะพยายามวางแผนอยู่นะคะพยายามคิดอยู่นะ แล้วก็อยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีนะคะนี่คือในเรื่องราวของความคิดนะ แต่ในความเป็นจริงนะคะไพ่พลังงานของอัศวินถือดาบโดดเด่นอยู่คิดนะคะคิดแต่ก็เหมือนกับยังมีเรื่องของความโกรธความเกลี้ยวในเรื่องราวของอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะคะยังชอบใช้คำพูดคำจารุนแรงใส่กันด้วยก็ได้นะคะหรือที่ผ่านมาก็เรื่องพวกคำพูดคำจาเรื่องอารมณ์ต่างๆการกระแทกกระทั้นการกระทบกระเทือนนะคะที่อาจจะมันเหมือนกับมันได้ไปทำร้ายจิตใจกันไปแล้วอ่ะหรือว่าพอมาเจอกันจริงๆมันก็เผลอที่จะต้องมีในเรื่องราวตรงนี้เข้ามาอีกนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูแล้ว ดูมันกักกักกันอยู่ในทีนะคะเป็นแฮงแมนทีเดียวนะไม่ค่อยคืบหน้าไปสักเท่าไหร่อะค่ะต่างฝ่ายต่างเหมือนกับถูกมัดผูกไว้เลยนะไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะติดต่อพูดคุยก็ไม่ค่อยโอเคจะไม่ติดต่อก็คิดถึงนะคะซึ่งมันเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นกับทั้งตัวคุณด้วยเกี่ยวว่าเขาเองก็ต้องเป็นนะในเรื่องราวแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้กระอักกระอ่วนใจกันพอสมควรนะคะอยากจิตใจลึกมากเลยอยากจะกลับมาพูดกลับมาปรับความเข้าใจนะคะกลับจะมาทำให้ทุกอย่างมันดีแต่พอเอาเข้าจริงสถานการณ์มันก็ยังมีเมฆหมอกของความอึมครึมต่างๆอยู่มีพลังงานของอารมณ์ความไม่เข้าใจความเข้าใจผิดนะคะหรือแม้กระทั่งคำพูดคำจาปมในใจต่างๆที่มาเป็นประเด็นปัญหามากมายนะ ช่วงนี้บอกเลยว่าการนิ่งอยู่เงียบๆคนเดียวอาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะคุณก็รู้สึกว่าบางทีการได้อยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็ดีไปอย่างนะว่าเราเองก็อาจจะได้อยู่เงียบๆในพื้นที่ของเรานะคะ มันอาจจะได้คิดหรือได้ตัดสินใจอะไรที่ถ่องแท้มากขึ้นก็ได้นะ คุณเองก็เหมือนกับขออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะในพื้นที่ของคุณก่อนนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามวางแผนก็ได้นะคะว่าต่อไปเนี้ยตัวตนของคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ถ้าคุณถามว่าในส่วนของเขาเนี่ยเขาเป็นยังไงคะไพ่ Temperance นะคะตัวเขาเองก็บอกแล้วเขาก็พยายามเยียวยานะคะตัวเองเช่นกันนะคะฮีลตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขดูแลตัวเองอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาพยายามปรับปรุงตัวเองทุกๆอย่างนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของภายนอกก็ได้ปรับปรุงรูปโฉมดูแลตัวเองโฟกัสเรื่องงานนะคะ แล้วก็เหมือนกับทำให้ตัวเองมันให้ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนมีความเข้มแข็งที่สุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ไม่อยากอ่อนแอนะเหมือนกับภายนอกเขาก็คิดว่าเขาก็มีความสุขดีนะคะเขาจัดการทุกอย่างตรงนี้ได้จัดการอารมณ์ตรงนี้ได้นะคะแต่ในความเป็นจริงมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันมีพลังงานของความก็ยังมีเศร้าๆอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็มองนะว่ามันมีไพ่พลังงาน Chariot เกิดขึ้นด้วยละค่ะมันอาจจะมีเรื่องของความแตกต่างกันมากมายนะคะอุปสรรคต่างๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือแม้กระทั่งเอาเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากจนเกินไปนะคะบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของทัศนคติความคิดหรือความต่างเพราะในความสัมพันธ์ตรงนี้ตัวเขาเองเขาก็ว่ามันก็เหนื่อยนะคะมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรทีเดียวนะคะกับการที่จะให้ประคับประคองในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ไพ่พลังงานแบบนี้บางทีมันไม่ได้หมายความว่าต้องมีแบบเรื่องราวของบุคคลที่3อย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นในเรื่องราวของทัศนคติความคิดพอยิ่งอยู่ด้วยใกล้กันมากๆอยู่ด้วยกันไปนานๆตัวตนออกพอตัวตนออกมันก็เหมือนกับ มันต้องใช้การปรับจูนทุกท่วงท่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะบางทีมันก็อาจจะทำให้ยากแล้วมันก็เหนื่อยมากนะคะในการประคับประคองนะคะ มันเหมือนกับมันมีอุปสรรคบททดสอบเข้ามานะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใจนึงอยากให้มันอยู่ต่อนะคะแต่ใจนึงมันก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะในเรื่องราวของตรงความสัมพันธ์ค่ะ และไพ่ ใบสุดท้ายนะคะสิ่งพลังงานที่เห็นก็คือไพ่ Wheel of Fortune ค่ะช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่านะคะ เมื่ออุปสรรคบททดสอบหรือความคิดความเครียดต่างๆที่เข้ามานะคะเป็น บททดสอบในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่า Wheel of Fortune นะคะคงต้องใช้กลไกของเวลาแล้วค่ะคงจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินได้ดีทุกๆอย่างนะคะในเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะว่ามันจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหนนะคะตัดสินไปเลยว่ามันจะให้เป็นไปในทิศทางยังไงเวลาอาจจะเป็นตัวช่วยที่บอกได้แล้วอาจไพ่แบบนี้อาจจะเป็นไพ่ของกงล้อของเวรกรรมกงล้อของโชคชะตาด้วยนะคะว่าถ้าเกิดคุณทำเหมือนกับในความรักอ่ะถ้าคุณทำดีต่อกันผลตอบแทนของความรักมันก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาแต่ถ้าเรายิ่งจะเอาชนะกันทำไม่ดีต่อกันแรงมาแรงไปมันก็อาจจะได้รับผลในเรื่องของความรักมันก็อาจจะเป็น วงกงล้อแบบนี้นะคะเหมือนกับเราทำอะไรได้ ทำอะไรไว้อย่างยังไงก็อาจจะได้ผลตอบรับ อย่างนั้นเหมือนกับเป็นตัวกำหนดการกระทำต่างๆด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะพลังงานของเขาคนนั้นคิดยังไงบ้างนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ Page of Cup นะคะมีไพ่4ดาบนะมีไพ่ The Star มีไพ่6เหรียญนะคะแล้วก็มีไพ่3ดาบนะคะ เขาเองนะคะในช่วงเวลานี้เก๋ว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะ ก็นิ่งอยู่นะ เขาเองก็ เสียใจอยู่ด้วยล่ะถามว่าเสียใจไหมเขาก็ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างฝ่ายมันเหมือนมันมีความพลังงานของความเงียบใส่กันนะคะต่างคนต่างเงียบก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรกันนะคะเขาเองก็อาจจะกลับไปอยู่ในโลกพื้นที่นะคะสี่ดาบโลกของเขาเองก่อนนะคะโลกที่เขา อยู่ในมุมหรือในพื้นที่ของเขานะแล้วก็แต่ถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมไพ่ก็บอกนะคะ Page of Cup เขาก็อยากคุยอยากสื่อสารกับคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับอยากจะให้ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันดีขึ้นนะคะ เก๋ว่าเขาเองก็เริ่มรู้สึกแล้วนะว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแล้วมันอาจจะยังไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะ คุณเองอาจจะเสียสละให้เขามากกว่านะคะเหมือนตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วนะคะแต่ก่อนนี้เขาก็อาจจะบอกเขาทำให้คุณมากอย่างงู้นอย่างนี้นี่นี่นั่นแต่ตอนนี้พอมันมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่เหมือนเขาก็เริ่มมาตระหนักรู้แล้วว่าที่ผ่านมาคุณก็เสียสละเพื่อเขามากมายนะคะหรือคุณเองก็ทุ่มเทให้เขาหลากหลายอย่างนะ แล้วเขาก็เหมือนกับเสียใจกับในเรื่องราวที่ผ่านมานะคะเหมือนเพิ่งมารู้ละค่ะบางทีคนเราพอได้อยู่กับตัวเองคนเดียวใช้เวลาให้พื้นให้เวลาให้ห่างกันเพื่อได้คิดเหมือนเขาก็ได้คิดตรงจุดนี้ด้วยล่ะ แล้วเขาเองก็เหมือนอยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะอยากจะปรับความเข้าใจนะคะอยากให้มันมีการให้อภัยกันด้วยล่ะเพราะเขาก็รู้ว่าคุณดีกับเขามากนะคะแล้วก็เสียสละเพื่อเขาในหลากหลายทางนะคะ แต่ในบางอารมณ์ไพ่ในลักษณะแบบนี้เขาอาจจะน้อยใจคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะว่าบางทีคุณเองอาจจะไปคิดกลับกันเขาอาจจะไปน้อยใจในบางมุมของเขาว่าคุณเองอาจจะไปสนใจในเรื่องราวอื่นๆมากกว่าเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความน้อยอกน้อยใจในตัวตนเขาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะในพลังงานหลังๆเนี่ยคุณก็เหมือนกับพยายามนะคะดูแลตัวเองนะคะไม่ได้ไปโฟกัสหรืออะไรกับเขามากมายนะมันก็อาจจะทำให้เขาไปน้อยใจตรงจุดนี้ก็ได้นะ เขาคงช่วงนี้นะคะหรือในไพ่ลักษณะแบบนี้เขาเองอาจจะคิดว่าตัวคุณน่ะบางครั้งคุณเองอาจจะปล่อยให้ผู้คนต่างๆเข้ามามีอิทธิพลกับเรื่องราวของความรักมากจนเกินไปนะมันก็ทำให้สถานภาพในเรื่องราวของความรักมันสั่นคลอนได้นะคะ แต่ถามว่าเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจนะแล้วก็เหมือนก็อยากจะทำอะไรนะคะให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นมาอีกอะค่ะแต่คงเหมือนกับก็ต้องรอเวลาแล้วก็จังหวะพอสมควรนะเหมือนเขาคิดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ยังอาจจะยังไม่กล้าที่แสดงอะไรออกมาอย่างเต็มที่นะคะเหมือนรอดูจังหวะทีท่าอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะจ๊ะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะของชาวตุลนะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่9ไม้นะคะไพ่ Hermit ไพ่2ดาบนะคะไพ่2ไม้แล้วก็ไพ่10ถ้วยค่ะช่วงนี้คงเป็นช่วงเวลาต้องกลับมาถามจิตใจตัวเองดูให้ถ่องแท้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เลยนะว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรกันบ้างในเรื่องราวของความรักยังต้องการกันอยู่หรือเปล่าคะนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการใช้ความเงียบนะความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ อาจจะยังไม่กล้าสื่อสารอะไรกันออกไปยังรีรอในเรื่องราวของการตัดสินใจนะคะเพราะว่ามันคงต้องใช้เวลาในการคิดและตรึกตรองในหลากหลายช่องทางเพราะถ้าตัดสินใจผิดบางทีมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากเกิดขึ้นพูดไม่ดีพูดผิดพูดไม่ตรงกับใจยิ่งอาจจะทำให้เหตุการณ์มันบานปลายร้ายแรงไปมากกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลานิ่งๆถามใจตัวเองดูแต่ก็เหมือนแอบสืบแอบส่องแอบมองกันอยู่ทีเดียวนะจ๊ะไม่ใช่ว่าหายกันไปทีเดียวเพราะเป้าหมายหลักมันยังเป็นพลังงานของ10ถ้วยอยู่นะคะก็ยังเป็นมีเรื่องราวของความรักและความผูกพันในหลากหลายช่องทางที่ยังมีกันอยู่นะคะเหมือนยังมีจุดเชื่อมใจตรงจุดนี้อยู่ด้วยล่ะค่ะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณเองอาจจะมีหนทางคำตอบที่ถูกต้องในไม่ช้าไม่นานนี้ได้นะคะในเรื่องราวของความรักบทสรุปมันอาจจะเป็นไปในแดนบวกก็ได้10ถ้วยความสุขอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าด้วยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามาฟังคำแนะนำจาก Oracle นะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะให้กับชาวตุลบ้างค่ะ มีไพ่ Playfulness ค่ะและ Engagement นะคะ ก็บอกว่าช่วงนี้นะคะถ้าคู่ไหนผ่านบททดสอบอะไรไปได้ในเรื่องราวของความรักนะคะค้นหาคำตอบของหัวใจว่าหัวใจของคุณยังต้องการซึ่งกันและกันอยู่นะคะก็มีสิทธิโอกาสที่ในถ้าได้กลับมาเจอกันคราวนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะได้เดินทางไปสู่เป้าหมายฝั่งฝันนะคะอนาคตร่วมกันวางแผนอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะคะขยับขยายความสัมพันธ์ไปสู่สิ่งที่เป็นสิ่งที่สูงได้มากขึ้นบางคนอาจจะพลเหมือนก็เกือบจะได้แต่งงานก็แต่อาจจะหยุดไปด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะกลับมาเจอกันงวดนี้ปรับความเข้าใจดีกันก็อาจจะไปเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นหนทางสู่ความสุขนะคะส่วนช่วงนี้เองก็คงต้องสนุกสนานกับชีวิตไปก่อนนะคะอย่าไปเครียดมากนะคะทำชีวิตให้มีความสุขนะคะบางทีคุณรีบไปบีบเค้นเพื่อหาคำตอบอะไรมันอาจจะไม่ได้คำตอบลองทำชีวิตให้ตัวเองชิลๆดูนะคะบางทีมันอาจจะมีพวกพลังงานแบบเนี้ยความสุขความสดใสเหล่านี้อาจจะทำให้คุณได้เห็นอะไรในแง่มุมใหม่ๆในเรื่องราวของความรักหรือค้นหาคำตอบเจอหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกลับไปคิดถึงโมเมนต์ในเรื่องราวของความรักที่เคยมีต่อกันความสุขที่มีต่อกันนะคะมันอาจจะเป็นจุดเชื่อมใจที่ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาบรรจบพบกันอีกค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยนะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ